สวัสดีค่ะพี่ๆนาข้าวทุกคนนะคะ วันนี้น้องอยู่ที่แปลงป้าตานะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะน้องจะลงแปลงมาเพื่อติดตามผลการใช้จุลินทรีย์ซูเปอร์ไฟว์นะคะ ว่าช่วยในเรื่องของการลดข้าวดีดข้าวเด้งมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้ววันนี้เราอยู่กับพี่น้อยหนานะคะ ซึ่งเป็นนักวิชาการประจำบริษัทของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันค่ะว่าตามที่พี่น้อยหนาได้เก็บข้อมูลเนี่ยข้าวดีดข้าวเด้งเป็นยังไงบ้างนะคะ พี่น้อยหนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอซ์โอ้ค่ะ
ก็คือหนูอยากจะสัมภาษณ์พี่น้อยหนาว่าเท่าที่พี่น้อยหนาลงแปลงแล้วก็เก็บข้อมูลค่ะ
ค่ะ
ข้าวดีดข้าวเด้งตรงเนี้ยค่ะ มีการลดลงมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่แปลงทดลองเนาะแปลงทดลองนาข้าวอันนี้เป็นพันธุ์ข้าว107 พิษณุโลกอายุข้าวประมาณ105วัน
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ปลูกไปแล้วหลังจากที่เราปักดำน่ะอยู่อายุอยู่ที่ประมาณ15 ประมาณ15-16วัน
ค่ะ
อันนี้เรามาเก็บผลข้าวดีดข้าวเด้งเนาะอย่างแปลงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าข้าวดีดข้าวเด้งมันลดลงไปอย่างได้ชัด
ค่ะ
นี่อันนี้คือเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งในแปลง
ค่ะ
กลไกการทำงานของจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะเข้าไปบริเวณ จมูกข้าวนะเราจะเข้าไปตรงนี้ นี่นะคะพอเข้าไปแล้วจุลินทรีย์จะเข้าไปกินตัว ไปกินตัวที่เมล็ดข้าวที่อยู่ข้างในทำให้เมล็ดข้าวฝ่อ อันนี้คือซากของข้าวดีดข้าวเด้งที่ลอยขึ้นมานะคะ จะเห็นได้เยอะมากเต็มแปลงเลยอันนี้กำลังเก็บข้อมูลอยู่ เท่าที่เก็บข้อมูลเนี่ย พื้นที่การเก็บข้อมูลข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยปริมาณค่อนข้างน้อยมากแต่ส่วนใหญ่จะเห็นซากเยอะ
เห็นเป็นซากเม็ดสีดำๆลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ
ถูกค่ะเพราะว่ามันไม่งอกแล้วเนาะมันก็ไม่ค่อยมีข้าวดีดข้าวเด้งในแปลงอะค่ะมันเป็นข้าวลีบหมดแล้ว
อื
นี่
ม
ถือว่าจุลินทรีย์ตอบสนองดีนะคะกับการย่อยเปลือกข้าวดีดข้าวเด้งถือว่าจุลินทรีย์ตอบสนองได้ดี
โอเคค่ะพี่ๆเรามาเห็นผลลัพธ์การลดข้าวดีดข้าวเด้งกันแล้วนะคะ แล้วถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อทักแชทหรือว่าโทรมาที่เบอร์ที่ให้ด้านล่างไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ